สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับไฮ่กับสวนคือเก่า นี่หมากอึเฮาใหญ่ไวขนาดเลย ย้อนว่าเอาเกสรมันมาผสมพันธุ์กันพี่น้อง ต้นนี้เด้ น่าสิยังเนาะ เดี๋ยว น่าสิเอามาผสมนี้ก็จะเอาอันนี้มัน มันจะใหญ่เร็วเพิ่นว่า นี่ อยู่สวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ อากาศสบายสบาย ลมพัดวีวี มันนี่ก็กำลังเป็นใบใหญ่ อันนี้เอาหัวปลูกเลย ตัวนี้สิเป็นมันม่วงเนาะ ใบม่วง ตัวหน้าสิเป็นมันไข่ ใบออกเหลืองๆ อันนี้ก็สิเป็นข้าวโพดกำลังใกล้สิได้เก็บอีกแล้ว อันนี้ก็ผักหลังกก โอ้ ผักใหญ่ขนาดพี่น้องพู้น มีแต่ผักใหญ่ๆ กำก็บ่ห่มพู้น อื้อ ใหญ่อีหลีหลอ ช่วงนี้ก็กำลังขึ้น แต่กี้ไฮ่นี่ก็มีข้าวโพดเนาะ เก็บไปแล้วไฮ่นี่ แล้วก็ปลูกใหม่อีก ปลูกไปเรื่อยๆจนลงนาพู้นแหละพี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็งามแล้วตัวนี้ เริ่มสิเพียงแอวแล้ว จักหน่อยเฮาก็สิ ตอนนี้ยังเปิดน้ำอยู่ เปิดน้ำเต็มแล้วก็สิหดข้าวโพดตัวนี้เนาะ หมากอึนี่ก็น่าสิเริ่มแก่แล้ว เนี่ยเริ่มแก่แล้วหมากอึก็สีเหลืองเลย เริ่มสีเหลืองแล้วก็เริ่มแก่ คันสีเขียวนี่ยังบ่ทันแก่เนาะ เริ่มเหลืองแล้วก็แก่แล้วบาดนี้ มีแต่แนวงามๆพี่น้อง น้ำเฮาก็ไหลจวกๆอยู่ ใสใสน้ำโซลาร์เซลล์ใสอะเลียโล เหลียวเห็นหมดอีหยังอยู่ลุ่มก็ได้ จับเบิ่งตัวผู้อันนี้เย็น เย็นเจี๊ยบเลย เปิดไว้มื้อแลงบ่เปิดดีๆดีกว่ามันเต็มแล้วก็จั่งปิด อันนี้ก็น้ำโซลาร์เซลล์คือกันเด้พี่น้อง โซลาร์เซลล์น้อย กำลังแก่ตัวนี้พี่น้องนี่ ฉะนั้นก็ได้เก็บ กำลังเหลืองๆเลย ผิวกำลังเหลือง ฟักทอง บ่ฮู้ว่าพันธุ์หยังอันนี้ คันตัวผู้มันเป็น กระบุบกระบับ ผิวมันเป็นแบบเป็นกระตุ่มกระติมนะเขาเจ้าเอิ้น พันธุ์คันคาก แต่อันนี้บ่ฮู้คือกันหรือว่าอันนี้บ่
คันผ้าจูบนะแม่น มันมัน มันหักออกเลย
เออคันเวลาปาดและผ้าจูบนะมันมัน
อืม
อืม
หักออก
เป็นหยังคือหักออก
หน่อมัน
ไผเว้า
ลุง เด้น่ะหักออกนะบาทิน
ใช่เอ้ย
เด้น่ะ
หน่อมันบ่
อืม นั่นนั่น กกนั่น
เออคันหน่อมันเลยหักออกบ่
อืมมันคือกกใหญ่
เออมันมันสิงำกันเนาะนี่บ่
เออ
อ้าว มันจังบ่แย่งสารอาหารกันเนาะ เอาในใดมันก็บ่เป็นหมากอยู่แล้วเนาะ
หน่อมัน
ตัวใดอีกเลย
หาไป เขาเอาออกแล้วให้ง่วน
ตัวออกหมดแล้ว แม่นบ่นั่นน่ะ มันคือใหญ่แท้เอ้ย ที่มองนอกพวกแห่งคงมากิน อ่าตัว หน่อใหญ่เลย หมักพริกนี่คือบ่เก็บเฮ้ยเนาะ สุกเต็มอยู่
มืออื่นมือฮือจ้ะ
มันมือฮื้อจังสิเก็บ อันนี้ก็ปลูกอีกบ่นี่เนาะ มันคือบ่ติดซะ
ได้ละปลูก
กดแล้วละปลูก
ก็ได้ละปลูก
มันคือบ่ติด
โอ้ มันบ่ทันรู้
มันยังบ่ทันเฮิง ไปบ่ไปลัดผ้าป่ามาแต่ไทย
ไป
ลัดในบ้านนี่แหละ
ไป
ไปแล้วแล้วเขาป่าสิไปอยู่เขาเซาเอื้อยก็สิไป
ตัดอยู่ไหน
ก็ในบ้านนี่แหล้วข้างมาในวัดนี่
เฮาก็สิเป็นหลาน
ไปแล้ว มันเป็นหัวบ่จักอันนี้คือดินแตกๆ โอ้ยบ่มีเนาะมันยังบ่ทันได้เกิด แตกซื่อๆถ้าน้ำเต็มพี่น้องแล้วก็สิพากันหดข้าวโพด หดข้าวโพดหดผักพริก หลายแนว หมากพริกกะสุกเต็มอยู่ ป๊าดโต น้ำไหลเต็มไฮ่นา อั่งหมดแล้ว เอามาใส่ หมากพริกไว้ซะ คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี